เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมผมใช้ Colonize นะครับก็วันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเกม Hololive Error นะฮะก็เสียงผมอาจจะแปลกๆไปนะผมผมไม่ได้เปลี่ยนไมค์หรืออะไรทั้งนั้นนะผมเปลี่ยนโปรแกรมอัดไปเป็น โอ บี เอส นะอันนี้คือทดสอบนะครับผมก็คือเสียงผมมันทุ้มดีนะผมว่าถ้าใครสังเกตนะนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะถ้าไม่ได้ผลผมอาจจะกลับไปใช้โปรแกรมอื่นโปรแกรมอะไรนะ GeForce Experience นะครับผมไม่ก็ Action นะอันนี้ผมใช้ โอ บี เอส นะครับผมโอเคเราจะไม่พูดมากกันดีกว่าเรามาเล่นเลยดีกว่าคือเกมนี้ผมเก็บไว้เป็นเดือนแล้วนะตั้งแต่เกมมันออกอะผมเก็บไว้เอาเอาไว้อัดนะครับผมยังไม่ผมลองเข้าไปเล่นนิดนึงอะแต่ผมก็ไม่เล่นนะฮะ ไม่ใช่อะไรนะเก็บไว้อัดนะครับผมโอเคเริ่มมาเลย อ๋อมี tutorial นะมีการสอน ไป ก็ เอ่อภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก <laughs> ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกครับผมขออภัยด้วยนะฮะ ผมหาภาษาอังกฤษแล้วแต่หาไม่เห็นเออจะว่าไปพี่คนนั้นเขาเป็นใครวะนะ แต่แต่ เอฟ พี เอส มันอันนี้มากเลยอะแต่ไม่เป็นไร คลิปนี้เดี๋ยวผมปรับเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส ให้นะ render อู้แต่ motion blur เยอะมากอะโอ้ไม่นะ เฮ้ยพี่จะไปไหน <laughs> เออเกมนี้เป็นเกมยังไงวะเนี่ยผม เออเฮ้ยหาย เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน เบลอวะเนี่ย โอเคกูแม่งหันเร็วเกิน มันเบลอมากอะ motion blur โคตรเยอะอะ เนี่ยผมไม่ชอบเลยอะ โอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะมี ผมจะเล่นได้นานแค่ไหนนะ อะไรวะเนี่ย นะครับอ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่านไม่ออกเว้ยโอเคผมว่าผมไม่แปลดีกว่านะเพราะว่า Google เป็นภาษาแม่งกากเกิน <laughs> ผมเล่นเล่นไปดีกว่านะอันนี้คืออะไรครับก็เช่นเคยภาษาญี่ปุ่นผมอ่านไม่ออก เออไม่เงยทำไมเสียงมันดับอ่ะ อ๋อ ออม ออมเปิดหน่อยได้ไหม ผมเปิดเสียงดังมากเลยอะ you know ไอ้ไม่จะมีอะไรไป อ่ะเอาค้าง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  โอ้ โอ้เกมนี้กินเครื่องมากอะ เปิดประตู เปิดประตูหน่อย เอาถังดับเพลิงได้ไหมไม่ได้ เอิม เออเปิดประตูเปิดประตู เอา เอาทำไมเปิดประตูไม่ได้วะ เอาอะไรวะโอเคเรามาเริ่มกันใหม่ <laughs> โอ้ยประตู ลุกขึ้นลุกขึ้นเลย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  <coughs> ไปมันเหมือนเงาอยู่ข้างหน้า ให้มันหายไปก่อนไหม ถ้าหูหันหนีปุ๊บไม่หาย โอ้โหแม่งหายงั้นเลยเหรอวะ โอเคเอาเป็นว่าคือเรามีเอ่อเราเจอกระดาษ แล้วตรงนี้กับตรงนู้นนะ ก็คือ <laughs> ประตูเนี้ยมันเปิดเราไม่ได้อะมันมันได้แค่ครั้งเดียวเนี่ยคือผมต้องเข้าไปเว้ย เนี่ยเข้ามาอย่างนี้เลย อ่าเห็นไหม เกมแม่งมีบั๊กด้วย แล้วไงต่อวะ เอิ่มโอ้โหแม่งกระตุกมากเลย กระตุกมาก <laughs> เกมนี้ไม่น่าเอามาเล่นเลยเด้อ โอ้โหมันกระตุกจริงฮะ ฮะกระดาษ เช่นเคยอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกเหมือนกัน ภาษาญี่ปุ่น เอ๊ะญี่ปุ่นหรือจีนวะ เออมีมีกาตาคานะไหม ฮิรางานะ เออเออใช่ใช่น่าจะญี่ปุ่นละ เออผมอ่านไม่ออก <laughs> ทำไมอ่ะมันมันให้กูแบบ เอ้าประตูล็อกเฮ้ย เฮ้ย เอ้าประตูล็อก what the fuck อ่ะ what what the fuck โอ้โหพอเดิน เดินมาแม่งก็แบบ ลดเสียงหูฟังกูหน่อยดีกว่า อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ โอ้ยแม่งกระตุก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเงา what the fuck โอเค ก็ถ้าเราเอ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยหวัดดี อันนั้นใครวะนะ โอ้เอาเอาหาย โอ้ไม่นะ ก็กระนะกระดาษเช่นเคย กระดาษอ่านไม่ออกไป ผมอ่านไม่ออกอ่ะ โอเคผม ไม่รู้ อันแน่มีอะไรหรือเปล่า อันแน่ โอ้ยนั่นไง อ๋อมันเหมือนแบบว่า เราแบบเดินไปทีละ stage stage มันนะ เออมันอาจจะหนักขึ้นไงทีละ stage อะแต่ละ stage อะ อืมมีกระดาษอีกอะ อ่าอ่านไม่ออกเช่นเคย ไป อันนี้อะไรวะ อ๋อ เพดาน กระดาษอ่านไม่ออกเช่นเคย อย่าปิดดักหน้าสิ มันไม่มีมารยาท อยู่โน เอ๊ะ เอ้าทำไมมันมีประตูตรงนี้เข้า โอ้ยแม่งกระตุกว่ะ เข้า เอ้ยเฮ้ย what อู้อู้อู้แผ่นดินไหว อู้ โอ้โอ้โอ้แม่เจ้า โอ้ อู้อู้แหลก กระตุกด้วย แม่เจ้า ไหวไหมคอม ไหวไหมคอม นะถ้าผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะนั่นแหละ เออ เอออะไรอ่ะ เออแผ่นดินไหว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโน้ตไหมมีโน้ตไหม ไม่มีอ่ะมีก็อ่านไม่ออกอยู่ดี ตกแล้วตายไหมเนี่ยผมไม่เสี่ยงดีกว่า ไม่เอามันไปไม่ได้เหรอวะยังไงได้ละ เฮ้ย เสียง อุ้ยเมาส์หันช้าวะ ไปหนึ่งอะปรับเมาส์ก่อน โอ้โห ผมว่าเกมนี้มันกินเครื่องหนักมากเลย อะไรวะ นี่พวกเธออย่าทำกับผมอย่างนี้สิ อืม เออเออเข้า cutscene ละ ยังไงอะ cutscene มันไม่ มันน่าระแวงนะ เอ๊ะเอ๊ะ what อ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ โอเคเหมือนเราดำดิน หายไปเลย โอ้ โอ้ผม โอ้แล้วมันเป็นชั้นใต้ดินอย่างนี้ โอเคครับท่านผู้ชมผมว่าผมต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าคือไม่ใช่อะไรหรอกนะคือผมรู้สึกว่ามัน คือมันมันกระตุกเกินไปเว้ยแล้วทีนี้ผมก็เล่นไม่ไหวเว้ย คือไม่ใช่ว่าผมกลัวนะคือแบบมันมันไม่ไหวเว้ย เออ ผมก็เลยขอหยุดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวคอมผมจะพังเกมนี้มันกินเครื่องเยอะมากนะคือผมอันนี้คือผมดื้อนะก็เพราะฉะนั้น โอเค เดี๋ยวผมอาจจะมาเล่นต่ออาจจะ <laughs> อีกหลายปีนะกว่าผมจะมาเล่นนะ ไม่ใช่หรอกคือผมเล่นไม่ไหวละนะฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ